เดี๋ยวไลฟ์สดนะจ๊ะ
ได้สดคือบ่ปากบ่นี่คือบ่ปากคือบ่ปาก
อาบ่ปากดอก
ปากนั่นตัวมันย่อยไปนั่ง
ไหนล่ะโอ้โอ้ยคุณน้องพี่กลัวนะคุณน้องอ่ะ
เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นโคกกับสากข่อยบ่
โอ้เห็นแล้วน้องเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยนะ
อ่ะสุดยอดตามไปเลยน้องตามไปเลย
สุดยอดเลยตำมะละกอด้วย
ตำมะละกอตำมะละกอบักหงหรือ
บับ
<laughs> อ้าวเดี๋ยวพี่ไลฟ์สดเด้อเด้อ
อ่ะโอเคโอเค ไปไปไปจ้าจ้า เอาล่าก็ต้องฟังเรื่อง
ตำบักหงมีหยังแน่น้องฮะ
ฮะ
ไอ้ป้าเลยไล่ฟังนี่
มันแตกบ่นะซ่าเลย
บักกะเทียนหน่อไม้ บักนาวบักกระสม
เออ
น้ำตาลสุรส
น้ำตาลน้ำพริกสุรสน้ำปลา
เออ
จบใส่ปาก
อ่ะมาเบิ่งแม่ครัวเด้อแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้าเด้อแม่แม่ครัวเฮ็ด
เมื่อเราเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
กับข้าวเลย
พูดกับใครก็พูดอย่าไปพูดกับคนถือสาก
บ่
เออ
อ้าวถือสากไม่เป็นไรนะน้อง
จะโดนมา พูดดีๆไปพูดไม่ดีแล้วแตก
ให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้าเด้อคุณ แม่ครัวเฮา แม่ครัวมีทุกผู้หน้าตาจิ้มลิ้มเด้เฮ็ดกับข้าวหุ่น
มามาพี่
ให้เบิ่งเด้อให้เบิ่งไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดเด้อ บ่ฮู้จักมาทางไหนเด้อไลฟ์สดเด้อเด้อ
โอ้
โอ้
เบิ่งกับเขาเด้อพี่น้องเบิ่งกับเขาเด้อผูกับเขาแมงวันจะลอยเหรอ
กับข้าวก็หอมหอม ผู้คนก็วี่แผ่วับวับวับอยู่เลย
เออไล่แมงวันไล่แมงวัน
เรียกไรแมงวันเนี่ย
แมงบินตามแมงบินตาม เออแมงบินตาม ไล่แมงวันเดี๋ยวลุงกู ก็จะสัน พูดพูดไปนั่งเอาไอ้ขวดเขาขอ
กับเขาทั้งพี่แห้งไปตะท่านแห้งไปตะกินแห้งพี่น้องไปตะกินไปตะอยาก
หุ่นไลฟ์สดเด้อนี่ พ่อใหญ่มดเจ้ากินหยัง
กินข้าวมาเลยครับกินข้าวกันเด้อ
แม่ยายรวยจะกินหยังแม่ยายรวยเกี่ยวมาก
เกี่ยวมาจ้า
โอ้ยบ่พี่น้องเฮาคนมาเฮ็ดกับข้าวคนรวมแรงรวมใจกันขนาดเลยคนคนคนแน่ บักโกโก้นี่มาโกโก้เฮ็ดหยังโกโก้ โกโก้ออกออกชื่อเนี่ยโกโก้ โอ้ยร้านสายบ่ออกชื่อเลยร้านสาย
เกี่ยวมาก็แช่แช่
แน่โอ้ย แฟนครับเรียกร้องแห้งขนาดเลยวะ พี่พี่ของกินหลายหลายพี่น้องพุ่น
จ้าตัวเปื่อนไม่เอาเนี่ยอันนึง ถึงแบบไรบุเบื่อ
โอ้
หยังก็ได้ อ่ะมาสิฮะ
บ่ให้เบิ่งเด้อเด้อพุ่นแม่ครัว ผู้นั้นให้ไปหยัง คือบ่เข้ากล้องแม่ครัวผู้นั้นวะคือบ่เข้ากล้องวะ โอ้ย ฟังเสียงตำคือไปตาอันนั้นย่านเถอะวะฮะ
บ่แม่สาพี่นะ
เมียผู้ซอยนี่มะเมียผู้ซอยตำคือเป็นตาย่านเถอะวะโคกกันกับสากนี่แม่เป็นตาย่านแน่เถอะวะ เออ ไอ้ บ่ว่าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ
มาบอกบ่ได้หัว
โอ้ย แม่ครัวเฮาไม่แต่ผู้หน้าตาจิ้มลิ้มเด้ตุปูตุปีคือกันกระดอก
เอาแล้วว่าตุ๊ปูตุ๊ปี
อ้าวก็เห็นตัวอีหลานพ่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 น
อันนั้นแห้งตะบะได้นั่นพุ่น
นั่นเห็นตะปอแห้งนอน โอ้ย แม่แม่เออแม่ครัวเฮาหน้าฮักแข้งขนาดเลยไอ้ผู้นั้นเฮ็ดหยังนั่นผู้นั้นแม่
ว้าว อาจจะสายลมพาวนกำลังเฮ็ดหนาได้บ่นี้
ไปอยู่แก่ได้
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดอะไรเฮ็ดน้ำยากระปุ่น เอาเด้อพี่น้องเด้อให้เด้อเบิ่งเด้อ
นี่ข่อยแห้งพัดคักแม่ขั้วพัด
แม่ครัวเฮาแม่แต่ผู้อันนั้นเด้อ
บอกนี่ละ
แรงเนี่ยบ่นางมึง
แม่ครัวแม่แต่ผู้อุดมสมบูรณ์เนี่ยพุ่น
แรงมึงเนาะ
จ๋า
มึงก็แรง
นี่คุณแม่เฮาผู้เพิ่นอันนี้นะคุณแม่สวัสดีค่ะ
เนี่ย
คุณแม่
สวัสดีค่ะ
ออกไลฟ์สดเด้อเด้อ
เอาสิมาเอา
อ้าวกระทายตัวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ
ถ่ายแต่ละค่ะได้หัวได้เห็นทั่วโลกเนาะแต่บ่เป็นหยัง
เออ
ตั้งน้ำใส่ให้แน่
อันนี้มันในพัดลมแบบสมัยใหม่นะค่ะนี่พัดลมแบบสมัยใหม่ค่ะ
นอกจากเอานี้
พัดลมแบบสมัยใหม่ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
อันอันนี้เด้อซอสหยอดเอา
เออ
เออตักน้ำใส่ให้แน่
ค่ะค่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งซ้ำนี่พ่อซ้ำนี่ก็น่าสิออกมาทางไหนก็เด้อจ้ะเด้อ
ค่ะเนี่ยค่ะให้หนูเนี่ยนี่ค่ะนี่นี่ค่ะของกินค่ะ
จ้าจ้านั่น
แบบอร่อยอร่อยเลยค่ะ
โอ้แห้งไปจะแสบตัวน่ะ
จ้า
แม่ครัวไม่แต่พูดน่ะหักตัว ตุปูติปีอยู่กับแม่ดอกเพชรกับแม่ตะกิบตะแกงแสบเด้
ได้ไม่แก้วบ่
นี่
อีหยังลงมาหมองนี้อีกแล้วบ่ค่ะ
มา มาหาพี่น้องเฮาที่ไล่สดได้ดิ
มาพี่น้องจะพี่น้องห้าวแล้วนี่ กูเขียวมา
คุณมีรวย
กูกินเขา
คุณมีรวยกี่เขาเราคุณมีรวย
กินแล้วจ้า
บ่
กินกระตำบกฮอง
โกโก้กินหยังโกโก้
ตื่นกล่องไก่เต็น
โอ้ย พูดแม่ครัวเฮารวมแรงรวมใจได้เพิ่น อ่าสนิทเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ตื่นกล่องก็มี